ขอบสนาม Hall of Fame วันนี้เรามาทำความรู้จักกับตำนานลูกหนังของฝรั่งเศสผู้เล่นบอลได้ราวกับมีเวทมนต์นามว่าซีนาดีซีดานกันครับ นาซีดานแกมีชื่อเต็มว่าซีนาดีนยาซิสซีดานลืมตามมาดูโลกเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนปี 1972 เล่นตำแหน่งกองกลางตัวรุกโดยซีดานเป็นนักเตะเยาวชนของ RS กาตั้งแต่อายุ 14 ปีจากการเชิญชวนของแมวมองและได้เข้ารับใช้ชุดใหญ่ในอายุเพียง 17 ปีโดยหลังจาก RS การฟอร์มห่วยตกชั้นในปี 1991 ซีดานได้ย้ายเข้ามารับใช้ให้กับทีมใหญ่ขึ้นอย่างบ็อกโดในปีถัดมาซึ่งหลังจากซีดานย้ายเข้ามาร่วมทีมบอกโดเขาก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนทีมและสามารถพาทีมเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่าคัพฤดูกาล 1995 ถึง 1996 ถึงจะแพ้ในนัดชิงนัดนั้นแต่นั่นทำให้เขาแจ้งเกิดในเวทีลูกหนังยุโรปและได้รับการยกย่องว่าจะกลายเป็นตำนานลูกหนังของฝรั่งเศสคนต่อไปและในปีถัดมาซีดานได้ย้ายมานอกถิ่นฝรั่งเศสโดยมาค้าแข่งกับทีมยักษ์ใหญ่ของซีเรียอาอย่างยูเวนตุสโดยหลังจากที่เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋านั่งเรือสมเหมาย้ายมายูเวนตุสซีดานมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่พาทีมยูเว่คว้าแชมป์กันโชซีเรียอาในปี 1996 และ 1997 หลังรับใช้ยูเว่อย่างยาวนานถึง 5 ปีพี่ซีดานได้ย้ายไปเล่นให้กับทีมยักษ์ใหญ่อย่างราชาชุดขาวเรอัลมาดริดในปี 2001 โดยการย้ายในครั้งนี้ถือเป็นค่าตัวสถิติโลกโดยมีค่าตัวสูงถึง 76 ล้านยูโรและหลังจากย้ายมาก็พาราชาชุดขาวเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เจ้าตัวไม่เคยได้มาครองได้ทันทีจากประตูวอลเล่สุดคลาสสิกและหลังจากนั้นซีดานก็ได้แชมป์มากมายกับราชาชุดขาวเรอัลมาดริด ในด้านทีมชาติซีดานถือ2สัญชาติทั้งฝรั่งเศสและแอลจีเรียจึงทำให้เขาสามารถเลือกที่จะเล่นให้ทีมใดทีมหนึ่งก็ได้ทำให้น้าซีดานแกเลือกเส้นทางในทีมชาติฝรั่งเศสและสร้างประวัติศาสตร์ให้ฝรั่งเศสมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี 1998 และแชมป์ยูโร 2000 แต่ชีวิตค้าแข้งในทีมชาติซีดานก็จบไม่ค่อยสวยดีในฟุตบอลโลกปี 2006 ที่เยอรมันซีดานสามารถโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นตลอดทัวร์นาเมนต์แต่ในนัดชิงชนะเลิศในช่วงทดเวลาซีดานได้ใช้ศีรษะโขกใส่มาเตรัสซี่และได้โดนไล่ออกและกลายเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ฝรั่งเศสพลาดโอกาสในการคว้าแชมป์ในครั้งนั้น ซึ่งความเทพของแกทำให้แกมีรางวัลส่วนตัวของแกมากมายอาทิเช่นนักฟุตบอลยอดเยี่ยมของยุโรปอย่างบัลลงดอร์ปี 1998 นักฟุตบอลยอดเยี่ยมของโลกปี 1998 2000 และ 2003 ผู้เล่นทรงคุณค่าของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2001 และนักฟุตบอลยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกปี 2006 และนี่คือชีวิตของนักฟุตบอลหัวไข่ดาวลีลาเฟี้ยวฟ้าวชาวฝรั่งเศสที่โลกไม่มีวันลืม ZINEDINE ZIDANE นี่คือขอบสนาม Hall of Fame หากชอบใจอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบสนาม Hall of Fame ตอนหน้าจะเป็นใครต้องติดตามไว้ผมจัดให้แน่
Like that. Okay.